สวัสดีครับทุกท่าน ก็อยู่ในรถตู้เกียร์คันเดิมครับผม ปี 2003 11 ที่นั่งนะครับผม เกียร์ เครื่องดีเซลเกียร์ธรรมดานะครับผม มี อันนี้เริ่มจากภายในก่อนนะครับผม มีกล้องหน้ากล้องหลัง นี่กล้องหลังครับ แล้วก็จอ Android ให้นะครับผม นี่ Android จริงนะครับเนี่ย ทัชสกรีนเนี่ยใช้นิ้วกดใช้งานได้ลื่นไหลนะครับผม เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูครับผม หลังจาก ไปซ่อม ปั๊มดีเซลมา รถคันนี้ราคา 85000 บาทเท่านั้นครับ บิด on ครับ ไม่ต้องรอไฟหัวเผาดับ สตาร์ทติดเลยครับผม แอร์เย็นทุกอย่างพร้อมใช้งานนะครับผม อ๋อ ก็จะมี ไฟเนี่ย ไฟชาร์จมันขึ้นนะครับทุกท่าน นี่ผมดับไปแล้วนะ ไฟชาร์จมันค้าง แล้วบางทีไฟเบรกมือก็ค้างแต่เบรกมือไม่ได้ดึง เนี่ยเอาไปทำปั๊มกลับมาแล้วเป็นเงี้ย ไฟที่หน้าปัดค้าง แต่ไม่มีผลในการใช้งานนะครับผม บอกไว้ก่อนจะได้ไม่กังวล อันนี้ครับทุกท่าน ไอไฟคาด belt เหมือนกัน เนี่ยเดี๋ยวก็เปิดเดี๋ยวก็ดับนะครับผม ไม่รู้ช่างไปโดนสายอะไรมันหรือเปล่า แต่ว่า เรามีตัวเช็คไดชาร์จนะครับผม เนี่ยเห็นปะ ว่าไดชาร์จปั่นไฟดีไหม ดูครับทุกท่าน 13.9 อันนี้คืออยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับรถตู้นะผม พอเปิดแอร์มันจะลด เดี๋ยวผมจะเปิดแอร์นะครับ แล้วมันจะลด เนี่ยครับผม มันจะลดไปเนี่ยเหลือ 12 กว่าเลย ก็ถือว่าใช้งานทำงานได้ปกตินะครับผม ความร้อนไม่มีนะครับผม 85000 บาท ภายในสวยนะคันนี้ เบาะเนียน เดี๋ยวผมถ่ายข้างนอกให้ดูครับผม เดี๋ยวเริ่มจากข้างหน้าก่อนแล้วกัน ข้างในเราค่อยไปข้างนอกนะครับ พวงมาลัย power นะครับผม หมุนง่ายมาก ภายในสวยงามมากนะครับผม รถคันนี้เอกลักษณ์มันคือช่วงล่างนิ่ม ค่อนข้างที่จะนิ่มนิ่มกว่าหัวจรวดเยอะขับ แล้วก็นั่งสบายครับผม แล้วก็นี่ อันนี้ เศษขยะไม่มีแล้วครับ รถใช้งานจริงครับท่าน กระจกไฟฟ้า กระจกคู่หน้าเป็นไฟฟ้า ถ้าเป็นหัวจรวดนะแสนกว่าบาท ยังต้องใช้มือหมุนอยู่เลย นี่ครับผม เกียร์ PGO เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ เสียงรถอาจจะดังนิดนึง เนี่ยครับผม เกียร์ PGO ก็เป็นรถที่ 11 ที่นั่งแบบว่านั่งสบายๆแล้วก็ ใช้งานได้อย่างดีนะครับผม แล้วก็สีเนี่ยเป็นสีเดิมยังไม่ได้ทำเลยนะครับผมสีค่อนข้างที่จะบางมีร่องรอยบ้างไปดูคลิปรีวิวที่ผมรีวิวไว้ก่อนหน้านี้ผมจะถ่ายไว้ดูละเอียดนะครับผม เนี่ยบางมาก บางทั้งคันนะครับผมเป็นสีเดิม ดีเซลนะครับผมเขียนอยู่ ดูข้างหลังครับผม เซ็นทรัลล็อกจากกุญแจเนี่ย ล็อกได้หมดเลยครับผมประตูคนขับประตูข้างหลังแล้วก็ประตูสไลด์ยกเว้นอันนี้ครับอันนี้มันไม่ยอมเปิดปิดพร้อมเซ็นทรัลล็อก นะครับผมก็ต้องให้ช่างกุญแจไปดูให้นะครับผมแต่เปิดปิดล็อกได้ปกตินะครับผมใช้กุญแจล็อกเองจากข้างนอกได้เลย หรือจะกดล็อกจากข้างในก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะดึงตัวล็อกมันออก แม่งเด็กแว้นนี่แม่งโคตรน่ารำคาญนะผมอ่ะ ติดฟรีมารอบคันแล้วมีม่านด้วยนะครับผม ก็ถ่ายอัปเดตให้ดูนะว่ามันยังอยู่นะทุกท่าน ไอ้ตรงนี้พับขึ้นมามันก็กลายเป็นเบาะเดี๋ยวผมจะพับขึ้นให้นะครับผม แป๊บนึงครับผมลำบากนิดนึง นี่ ก็นั่งได้อีกคนนึงเลยนะครับผม เบียดกันไปครับขาเบียดจากเกียร์อีก เป็นรถที่ผมใช้มารู้สึกว่า ทุกคนที่นั่งไปด้วยกันเนี่ยบ่นว่าสบายไม่ใช่บ่นนะบอกว่าสบายเพราะว่าช่วงล่างมันค่อนข้างที่จะนิ่มนะครับผม ถือว่านุ่มเลยคันนี้ช่วงล่าง ภายในสวยงาม แอร์เย็นกลางคืนเนี่ยหนาวเลยนะครับผม ลงประตูปิดสนิทหมดเนี่ยปิดให้ดูสนิท เลยนะครับผมร่องรอยก็มีแบบว่า มีบ้างตามการใช้งานนะเพราะว่า มันเป็นรถ บ้านนะทุกท่านบางทีเลี้ยวแบบ เลี้ยวเหมือนรถเก๋งไงเลี้ยวไม่พ้นเพราะสังเกตนะครับว่าคนขับเนี่ยดูดิล้อใช่ไหม คนขับเนี่ยมันนั่งอยู่บนล้อเพราะมันไม่เหมือนรถเก๋งอะที่ล้อมันอยู่หน้าคนขับ เพราะงั้นถ้ากะเลี้ยวไม่ถูกอะมันก็จะขูดเนี่ยเป็นเรื่องปกติ นี่ผมก็จอดไว้เนี่ยฝุ่นเต็มเลยยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับผม ก็ 85,000 บาทถือว่าคุ้มค่าราคามากสำหรับรถคันนี้นะครับท่าน เมื่อเช้าก็เพิ่งเอาไป แม่เอาไปซื้อของมานะครับผม อันนี้ ข้าวของต่างๆไม่มีอะไรก็เนี่ยพับเบาะขึ้นไป ใส่ของได้ สูงมากครับเยอะกว่ารถเก๋งครับถ้าเทียบกับรถเก๋งแล้ว ม่านมีให้หมดนะครับผมนี่ ยางอะไหล่มีนะครับผมตัวเปิดปิดยางอะไหล่อยู่ครบ กล้องหลังกล้องถอยหลังนี่ มีหมดนะครับทุกท่าน ก็ วันที่ผมมาไปทำปั๊มหัวฉีดมาเนี่ยก็ถามช่างถามว่า สภาพเครื่องเป็นไงช่างบอกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดียังดีอยู่ครับผม เพราะว่าเขาเคยมีรถรุ่นเดียวกันเนี่ยไปทำปั๊มหัวฉีดปั๊มดีเซลเหมือนกัน ทำเสร็จก็วิ่งไม่ออกแต่เนี้ยวิ่งดีกว่าเดิมเยอะเลยสตาร์ททีเดียวติด อย่างที่ผมให้ดู ว่าไม่ต้องรอไฟหัวเผาดับด้วยซ้ำ ก็ติดเลยนะผมเนี่ยเดี๋ยวผมสตาร์ทดูอีกรอบ บิดใช่ไหมครับ ติดเลย ทีเดียวติดนะผม ก็ ถือว่าเป็นรถที่ พร้อมใช้งานสุดๆหนึ่งคันไฟติดครบทุกดวงนะครับ รถตู้เกียร์ 85,000 บาท ก็ อย่างที่ผมบอกนะทุกท่าน ผมขายรถไว้หลายคันนะ ขายรถเนี่ย มันยังไม่ยากเท่าการหาซื้อรถที่ดี มาใช้นะครับผม การหาซื้อรถที่ดีมาใช้เนี่ยยากกว่าการขายรถอีกนะท่านขายรถเนี่ยมันง่ายเพราะว่า เราขายไม่ได้แพงนะ 85,000 บาท คือไม่ถึงแสนแล้วได้รถตู้11ที่นั่งเครื่องดีเซลด้วยเกียร์ธรรมดาผมเอาไปขึ้นเนินสูงหมดแล้วขึ้นได้หมดเลยครับผมแรงดีมาก แล้วก็ราคาแค่ 85,000 เนี่ย ซึ่งถือว่าถูกมากแต่ว่า จะหาสภาพดีแบบนี้ ในราคาเท่านี้อีกอ่ะก็ยากนะครับผมสำหรับผมเนี่ยบอกว่ายากเพราะว่าผมหารถรุ่นนี้มานานแต่ว่า ยังไม่เจอถูกใจสักคันนะครับผมเจอคันนี้ถูกใจ หลังคาก็มันก็ด้านนะครับผมตาม สไตล์รถตู้เพราะว่ามันจอดหัวมัน <laughs> ดูดิข้างบนมันหัวมันตากแดดตลอดเวลามันก็เลยด้านนะครับผม นี่กล้องหน้ายี่ห้อเกียร์นะทุกท่าน บางคนมองอาจจะคล้ายๆโตโยต้าตัว custom ไม่ใช่ครับมันคือยี่ห้อเกียร์ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับท่านใครสนใจก็โทรมาเบอร์ที่ผมลงได้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ